พายุจะโหมกระหน่ำ ฝนฟ้าจะคะนอง แผ่นดินจะกัมปนาท มังกรเป็นสัตว์ในเทพนิยาย สันนิษฐานกันว่ากำเนิดเมื่อครั้ง 3,000 ปีก่อนพุทธกาลในแผ่นดินจีน ซึ่งแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่า เป็นชนเผ่าต่างๆ โดยแต่ละเผ่าจะถือรูปสัตว์เป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่าของตน ตั้งถิ่นฐานอยู่ทั่วบริเวณผืนแผ่นดินใหญ่ ปกครองเป็นเอกเทศไม่ขึ้นต่อใคร จวบจนสมัยหนึ่ง
อย่าเดินอย่ายืนขวางหน้าประตูนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้นะครับ ออกนะครับ เดี๋ยวมันจะมีพลุนะครับ
พระเจ้าอุ้งตีฮ่องเต้ ก็ได้กรีธาทัพเข้าโจมตีชนเผ่าต่างๆ เผ่าแล้วเผ่าเล่า ปีแล้วปีเล่า จนสามารถรวบรวมเป็นอาณาจักรหนึ่งเดียว แล้วเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ สถาปนาขึ้นเป็นประเทศจีน และเพื่อแสดงถึงอำนาจที่ยิ่งใหญ่เหนือชนเผ่าต่างๆ อุ้งตีฮ่องเต้ จึงได้นำสัญลักษณ์ประจำของเผ่าต่างๆ มารวมกัน แล้วดัดแปลงเป็นสัญลักษณ์ประจำของพระองค์เอง เรียกว่า เล้ง หรือมังกร อันมีลักษณะผสมผสานจากสัตว์ถึงเจ็ดชนิด ได้แก่ หัวเหมือนม้า เขาประดุจเขากวาง ดวงตาแดงฉานประหนึ่งราชสีห์ จมูกแหลมเหมือนไก่ เกล็ดและหางเป็นปลา ลำตัวเป็นพญางู และมีขาคมกริบเป็นเหยี่ยว และจากนี้ไป ตำนานมังกรอันวิจิตรก็เริ่มขึ้น ณ ภูเขาลูกหนึ่ง อันเป็นที่สถิตของพญามังกร ตามความเชื่อมีอยู่ว่า มังกรเป็นสัตว์ชั้นสูง ชาวจีนถือเสมือนเทพองค์หนึ่ง เคียงข้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม บ้างก็ถือเป็นสัตว์คู่บุญบารมีของพระเจ้าแผ่นดินจีน จินตนาการแห่งมังกรจึงเต็มไปด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เป็นผู้สร้างฤดูกาลต่างๆ บันดาลให้เกิดฝน ลม และไฟ ชาวจีนจึงแสดงการรู้คุณมังกร ด้วยการแห่แหนมังกร ในโอกาสฉลองตรุษขึ้นปีใหม่ นอกจากนั้น มังกรยังมีฤทธิ์เหาะเหิน เดินน้ำ ลุยไฟได้ พร้อมยังคงความเป็นอมตะไม่มีวันตาย ด้วยอิทธิอานุภาพแห่งลูกแก้ววิเศษที่คาบไว้ และทุกครั้งที่พญามังกรเคลื่อนไหว จะบังเกิดพายุโหมกระหน่ำ ฝนฟ้าคะนอง พสุธาเลื่อนลั่น แต่กระนั้นก็ยังมิเคยมีใครเห็นมังกร ตราบจนวันหนึ่ง แก้ววิเศษได้หลุดออกจากปากมังกรล่องลอยไป
ยังมาไม่หมดตัวยัง อันนี้มังกรออกมาแอบดูเฉยๆนะครับ ตบมือเลยครับ ออกมาแล้วครับ นี่เรียกว่าเราคารวะสี่ทิศนะครับ มังกรไหว้สี่ทิศนะครับ เดี๋ยวมังกรลงเสาเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านลอดท้องมังกรนะครับ จะได้นำหนวดมังกรกลับไปที่บ้านนะครับไว้ใช้ ผูกหน้าประตูบ้านก็ได้ ผูกมอเตอร์ไซค์ไว้ก็ดี ผูกติดรถไว้ก็ดี ผูกติดกระเป๋าก็ดี ดีหมดครับเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอมังกรลงเสา กระถางกระถางกระถาง อันนี้คือท่าสไตล์มังกรกัดหางนะครับจะเล่นลีลาพลิ้วไหวนะครับเหมือนสายน้ำ ด้านนอกด้านข้างก็ได้ครับบังแสงไฟครับ มังกรลอดหางนะครับ ก็ เราก็จะเล่นเป็นชุดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นเสาเลยขึ้นเสาเลย เราไม่รอช้าแล้วเราต้องขึ้นเสาเลย ใครมีอั่งเปาใส่ปากได้เลยครับก่อนขึ้นนะครับเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับ
อั่งเปาใส่ปากได้เลยครับเฮงร่ำรวยครับ เฮงค่ะเปาใส่ปากเลยค่ะ เฮงร่ำรวยนะครับ
เดี๋ยวจัดงานให้โฆษกให้มังกรลงมารอตรงนู้นเลยเดี๋ยวจัดการให้ การใส่เงินปากมังกรก่อนมังกรขึ้นเสาเนี่ยจะเป็นการสะเดาะเคราะห์อีกอย่างหนึ่งนะครับมังกรจะนำ เงินที่ท่านให้เนี่ย ขึ้นไปปัดเป่านะครับ ให้กลายเป็นทรัพย์นะครับ จะได้ทวีทรัพย์กลับมานะครับ ก็เล็กๆน้อยๆครับไม่ต้องมาก เดี๋ยวมังกรขึ้นเสาแล้วก็จะลงมาแล้วก็จะให้ท่านได้ลอดนะครับ ลอดเพื่อความสิริมงคล ลอดท้องช้างว่าแน่ๆลอดมังกรแน่กว่านะครับ เมื่อกี้ฝ่ายเครื่องเสียง ได้มากระซิบว่าคุณพ่อ มังกรเนี่ยจริงๆแล้วตามตำนานก็ เป็นเท